คุณแม่รับมืออย่างไรกับอาการท่อน้ำนมอุดตัน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับอาการท่อน้ำนมอุดตันเนี่ยคุณแม่จะทำอย่างไรนะครับ ผู้ที่เป็นคุณแม่ที่ให้นมบุตรนะครับ ซึ่งเขาเผยแพร่สาระความรู้โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ สำหรับท่อน้ำนมอุดตันเนี่ยก็เกิดจากน้ำนมบริเวณนั้นเนี่ยไหลไม่สะดวก และก็อุดตันในท่อน้ำนม น้ำนมส่วนที่เหนือจุดที่อุดตันเนี่ยก็จะคั่งจนเกิดเป็นก้อนไตแข็งๆ เมื่อกดก็จะรู้สึกเจ็บ แล้วก็อาจจะมีอาการบวมแดงร่วมด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยปฏิบัติอย่างไรเมื่อท่อน้ำนมอุดตัน ก่อนให้นมเนี่ยนะครับประคบเต้านมด้วยผ้าอุ่นจัดประมาณ สามถึงห้า นาทีก่อนนะครับ ให้ลูกเนี่ยดูดนมจากเต้าที่มีปัญหาก่อน เพื่อระบายน้ำนมออกและช่วยลดความเจ็บปวด ขณะลูกกำลังดูดนมเนี่ยก็ให้นวดเบาๆเหนือบริเวณที่อุดตัน ไล่ลงไปถึงหัวนม เพื่อระบายน้ำนมที่อุดตันออก จัดท่าให้นมโดยให้คางลูกเนี่ยชี้ไปบริเวณที่เป็นก้อน เพื่อให้ลิ้นของลูกเนี่ยรีดน้ำนมส่วนนั้นออกได้ดี หลังจากที่ลูกดูดนมเสร็จเนี่ยก็ให้บีบน้ำนมออกเพื่อระบายน้ำนมเพิ่ม สวมเสื้อชั้นในที่ใส่พอดีและขอบไม่กดทับเต้านม ถ้าอาการไม่ดีขึ้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย คุณแม่ก็ควรที่จะไปพบแพทย์นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการ รับมือกับท่อน้ำนมอุดตันนั่นเอง